สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะเชฟนกค่ะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่ในช่วงปี 2556 ค่ะ แล้วก็เป็นปีแห่งสุขภาพดี แล้วก็เทรนด์ของการรักษาสุขภาพมาแรงทีเดียวค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณไปตามห้างแล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเห็นว่าอาหารเมนูอย่างหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยม แล้วก็ได้รับความนิยมคนซื้อเยอะมากเลยก็คือเมนูสลัดทั้งหลายนะคะ วันนี้เชฟจะถ่ายทั้งหมด 5 เมนูแล้วก็เป็นเมนูสลัดทั้ง 5 เมนูค่ะ ขอเริ่มที่เมนูแรกแล้วกันนะคะ เป็นสลัดแบบไทยๆค่ะ แล้วก็เป็นสลัดที่มีรสชาติเหมาะ จัดจ้านเหมาะกับคนไทยทีเดียวก็คือสลัดแขกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกัน คุณผู้ชมคะเรามาดูส่วนผสมของการทำสลัดแขกกันนะคะ ขอเริ่มที่ตัวน้ำสลัดก่อนค่ะคุณผู้ชม เราเริ่มที่อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ ใช้เป็นกล่องสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ต้มนะคะ แกะเอาแต่ส่วนของไข่แดงออกมาค่ะ แล้วก็ตัวพริกแกงค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปดูสูตรรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะใช้เป็น พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ปั่นกับหอมแดงนะคะ แต่ว่าเชฟอยากให้คุณผู้ชมลองเปลี่ยนใช้พริกแกงมัสมั่นดู จะมีรสชาติที่หอมเครื่องเทศขึ้น แล้วก็เข้มข้นกว่าใช้แต่พริกกับหอมแดงนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเป็น อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวนี้เราสามารถหาซื้อสำเร็จรูปได้ทั่วไปนะคะ เขาใช้ชื่อว่าน้ำผัดไทยค่ะ เป็นขวดๆนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชั้นนำนิดนึงเขาจะมีขายนะคะ แล้วก็ปรุงรสอีกทีด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นขมิ้นผงนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะใช้ถั่วบดกัน แต่เชฟอยากจะลองแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เนยถั่วดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคุณจะได้เนื้อน้ำสลัดที่เนียนแล้วก็ ละเอียดลื่นคอมากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ หอมแดงเจียวค่ะ ส่วนของผักแล้วก็เครื่องที่จะใช้นะคะ เชฟก็จะเลือกใช้ผักกาดหอมค่ะ กะหล่ำปลี มะเขือเทศ หอมแดงแบบหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ แครอทค่ะ แตงกวาเนี่ยเลือกใช้เป็นสุกินี่เพราะว่ามีรสขมน้อยกว่านะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ทอดค่ะ ไข่ต้ม แล้วก็มันฝรั่งทอดสำเร็จรูปค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ เข้าไปติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาทำน้ำสลัดแขกกันนะคะ เริ่มจากเราใส่หัวกะทิอะค่ะ ลงไปในหม้อที่จะเคี่ยวน้ำสลัด ยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ คุณผู้ชมใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเร่งให้กะทิแตกมันนะคะ ระหว่างนี้เราก็ใส่ น้ำพริกแกงมัสมั่นลงไป เคี่ยวกับหัวกะทิ ตีให้เข้ากันนะคะระหว่างหัวกะทิกับพริกแกงมัสมั่นนะคะตรงนี้จะใช้เวลาเล็กน้อยนะคะรอให้กะทิแตกมันแล้วก็ให้ตัวพริกแกงมัสมั่นเขาโดนไฟแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นค่ะเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ตัวพริกแกงกับกะทิก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเชฟจะทำการปรุงรสแล้วค่ะ ใส่ไข่แดงลงไปนะคะแล้วก็ยีเนื้อให้แตกนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ เนยถั่วค่ะ เป็นการเพิ่มเนื้อให้น้ำสลัดนะคะ แล้วก็เราก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำมะขามเปียกที่เคี่ยวกับ น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็จะได้รสเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ใส่น้ำปลาเอารสเค็ม แล้วก็ตามด้วยขมิ้นค่ะ ให้น้ำสลัดมีกลิ่นขมิ้นแล้วก็ได้สีเหลืองนะคะ แล้วเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ตีผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ได้น้ำสลัดที่มีเนื้อเนียนนะคะแล้วก็เวลาผสมเข้ากับผักก็จะได้เกาะอยู่บนเนื้อผักนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ส่วนผสมเดือดสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้น้ำสลัดที่เคี่ยวในเตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาตกแต่งลงเป็นให้เป็นจานสลัดแขกกันนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเชฟก็หั่นผักแล้วก็จัดลงจานสลัดเตรียมไว้ก่อนนะคะก็อันนี้แล้วแต่จินตนาการของท่านผู้ชมเลยค่ะ ก็เหลือแค่ราดน้ำสลัดลงไปค่ะ คุณผู้ชมก็ทำการราดน้ำสลัดลงไปนะคะ จะเห็นว่าน้ำสลัดที่ได้เนี่ยเนื้อจะเนียนละเอียดกว่าที่คุณเห็นทั่วๆไปที่จะเป็นถั่วบดนะคะเนื่องจากเราใช้เป็นเนยถั่วแทนค่ะ ตอนนี้เราราดน้ำสลัดลงบนผักแล้วนะคะก็ใส่ไข่ค่ะ แล้วก็เต้าหู้ทอดค่ะคุณผู้ชม อันนี้แล้วแต่จินตนาการแล้วก็ปริมาณความชอบตามที่ต้องการเลยนะคะ ค่ะ โรยด้วยหอมแดงเจียวหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความมันแล้วก็ความหอมนะคะ แล้วก็ใส่ท็อปสุดค่ะ มันฝรั่งทอดค่ะของโปรดของใครอีกหลายคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสลัดแขกนะคะทำเองง่ายๆที่บ้านแล้วก็รสชาติหอมอร่อยกว่าไปซื้อเอามากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ